กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ ซึ่งเป็นกองทุนทางเทศบาลที่จะ สรรงบให้เรามาอบรมให้กับผู้สูงอายุ ผู้ดูแลผู้สูงอายุ วันนี้เราจะได้ดูแลโครงการดีๆนะคะ ซึ่งมีหมอรพสตมาให้ความรู้ในเรื่องด้านสมุนไพรที่จะรับประทานแล้วรักษาโรคอะไรได้บ้างอะไรนะคะ วันนี้ คือเราก็เชิญในกลุ่มไลน์นะเข้าใจว่าวันอาทิตย์อะมันเป็นเหมือนวันครอบครัววันพักผ่อนอะแต่ว่าวันธรรมดาก็คนก็ทำงานอีก ก็ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ก็เอาเท่าที่ได้นะคะ ก็พวกเราเนอะมีเพื่อนอะไรก็โทรเชิญเชิญจะมีหมอมาให้ความรู้ในเรื่องการใช้สมุนไพรเรื่องผักเอ่อปลูกผักปลอดสารในชุมชนเราเนี่ยที่เรามาสามารถเอ่อทำให้เกิดประโยชน์ด้านประโยชน์ ด้านร่างกายด้านสุขภาพแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอช่วงบ่ายอ่ะพอหมอให้ความรู้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอช่วงบ่ายเราจะมี กิจกรรมทำน้ำมันตะไคร้หอมไล่ยุงนะคะ วันนี้ก็จะมี คุณยายที่รอบรู้ด้วยเรื่องน้ำมันสมุนไพรตรงนี้นะคะ มา
เลยนะครับ ก็วันนี้ก็เรียนท่านประธานสภานะครับท่านอุดรเจริญพัฒน์ท่านสทกุลาบแล้วก็คณะผู้จัดโครงการสทน้องนะครับ พี่ปานีวงศาโลจแล้วก็ผู้ใหญ่โดม นะครับแล้วก็ ผู้ที่อยู่ตรงนี้ทุกท่านเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้บอกตรงตื่นเต้นโทรหาพี่บุตรตั้งแต่แปดโมงเช้า กลัวลืม ว่าวันนี้วันอาทิตย์ก็ ที่บัตรบอกว่าจะมาให้เปิดโครงการ จริงๆแล้วก็พร้อมแล้วก็ยินดีนะครับทีนี้ กลุ่มในการที่จะจัดในเรื่องของ ทำให้ผู้สูงอายุอุ่นใจนะครับในของตำบลท่ามะขามโดยเฉพาะหมู่หนึ่งเนี่ยก็ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ยินดีมากแล้วก็บอกกับพี่บัวสนับสนุนให้ทำนะครับ การทำเนี่ยมันเป็นการเสริมสร้างที่จะให้กลุ่มหรือว่าชุมชนเนี่ยเกิดความรักความปรองดอง
ตรงจุดหน้าโรบินสันนะคะติดกับคลินิกหมอสุระ อ่านะคะคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่นเนี่ยก็คือเป็นคลินิกที่ใช้บัตรทองเหมือนกับที่เราไปรพสตเลยอะค่ะก็เลยอยากจะแนะนำว่าคลินิกเนี้ยกิจกรรมก็คือตรวจรักษาโรคเบื้องต้นนะคะแล้วก็ให้การดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ต้องพึ่งพิงอะค่ะกลุ่ม palliative care กลุ่มที่อาใส่สายยางให้อาหารเกิดแผลกดทับมี สายสวนปัสสาวะอะไรเงี้ยก็ยินดีนะคะที่จะแบบไปดูแลให้ ซึ่งส่วนหนึ่งใช่ ส่วนหนึ่งก็คือรพสตจะดูแลอยู่แล้วเนาะนะคะ แต่ว่าพอมีคลินิกอันนี้เกิดขึ้นน่ะก็สามารถมาใช้บริการโดยใช้บัตรประชาชนแทนบัตรทองได้เลย ค่ะ
ท่านมา ตอนนี้ผมแอบเข้ามาเยี่ยมบ้านในเมือง นะครับ มีคนโทรไปและให้มาเยี่ยมไปทำแผล นะครับ ไปทำแผล ปรากฏว่าในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย คนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยน่าสงสารมาก คือไม่มีคนไปดูแล นะครับ ไปทำแผลแผลเน่าแผลเป็นหนอง ซึ่งก็จะโทรมาบอกผมกับหมอนันเนี่ย ก็จะช่วยกันไปเยี่ยม ผมก็เลยคิดว่า ไอโครงการสปสช อ่าไอคลินิกพยาบาลชุมชนเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า จะมาทำให้เป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็จะช่วยเหลือประชาชน ได้จริงๆนะครับ จึงขอความ กรุณาจาก พี่บัตรและก็คุณสยามนมา แล้วก็พี่น้องอสมทุกคนว่าการทำงานนั้นเราจะต้องช่วยกัน แล้วทำ
มีกลิ่นหอมจากที่เราได้กลิ่นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยที่เราที่เราใช้กันเห็นไหมมันจะมีกลิ่นแบบเหม็นเหมือนแมลงสาบเนอะกลิ่นมันอะแต่ตอนนี้นวัตกรรมใหม่คือมีน้ำมันยูคาลิปผสมลงไป มันช่วยได้
รักเจ้าจริงไม่ยิ่งไม่หย่อนใจ ให้สามไว้น้องนอนกำกึ่ง จะถนอมสองใจ มอบกายอุ่นไอรักให้ควันยืน ใส พี่เป็นหนุ่มไว้ทอง